โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำเมนูส้มตำเส้นสีฟ้ากันนะคะ เป็นอีกเมนูที่น้องแพทแล้วก็เด็กๆชอบกันมากๆเลยนะคะ วันนี้มาทำกันที่สวนเลยค่ะ เริ่มจากก่อไฟต้มน้ำกันเลยจ้ะทุกคนเพราะว่าเราจะลวกเส้นกันนะคะ ล่าสุดหลานสาวบอกว่าต้องมีผักด้วยไปเลยนะคะ
จัด
เส้นตอนนี้ก็พร้อมลวกแล้วจ้ะไปลวกกันเลย
เส้นที่ใช้จะเป็นเส้นสีฟ้าอัญชันนะคะ สีสดน่าทานมาก
หลังจากที่ต้มโคเลไปได้สักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้เส้นก็ได้ที่แล้วจ้ะฟีฟ่าบอกว่าอยากกินแล้วน้องแพทก็เลยบอกหลานชายไปเลยนะคะ ว่าใจเย็นๆรอแป๊บหนึ่งก็ได้กินแล้วค่ะ เส้นขนมจีนก็สดนะคะ
ครับ
สีก็น่าทานไม่ใช่แค่หลานๆอยากกินกันแล้วทุกคนน้องแพทก็อยากกิน แต่ก่อนตำเส้นนะคะ เราก็จะมาล้างผักกันก่อนเลยจ้ะทุกคนล้างด้วยน้ำธรรมชาติแบบนี้เลยนะ
ล้างผักเสร็จไม่ขอรอช้าแล้วนะคะ ตรงกลับไปที่กระท่อมเลยจ้าเดี๋ยวเรามาเริ่มตำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตำพริกกะเหรี่ยงแล้วก็กระเทียมจ้ะทุกคนตามด้วยถั่วฝักยาวนะคะครกนี้จะแซ่บไม่แซ่บดูจากพริกได้เลยนะคะน้องแพทใส่พริกกะเหรี่ยงเยอะมากขาดไม่ได้เลยคือปลาร้าจ้ะทุกคนตามด้วยมะเขือเทศของโปรดน้องแพทเลย
ค่ะ และนี่ก็จะเป็นมะขามเปียกนะคะ น้ำตาลจ้า
พริกป่นนะคะลมแรงไปหน่อยจ้ะทุกคนผงนัวค่ะน้ำปลานะคะ มาตามที่สวนทั้งทีนะคะขาดไม่ได้เลยคือผักชีใบเลื่อยจ้ะทุกคนเพิ่มความหอมได้ที่หนึ่งเลย หลังจากใส่เครื่องครบแล้วนะคะ เราก็จะทำกันโคเลโคเลแบบนี้เลยจ้ะทุกคนน้ำปลาร้าขึ้นนัวสุดๆไหนๆเครื่องก็นัวได้ที่แล้วนะคะ
ใน
ใส่เส้นลงไปเลยจ้ะทุกคนโคเลให้เข้ากันบอกเลยว่ากลิ่นหอมแล้วก็น่ากินมากๆกันหลายคนนิดเดียวไม่พอแน่นอนนะคะน้องแพทใส่ไปเต็มครกเลยจ้า
อยู่ ตามไปตามมาไม่ใช่แค่น้องแพทที่ลุ้นว่ารสชาติจะอร่อยไหมนะ
ให้ชิมเลยแล้วกันนะคะกันหลายคนแบบนี้ต้องกินด้วยกันนะคะ
กิน
เทมารวมกันแบบนี้เลยจ้ะทุกคนเป็นตำถาดไปแล้วนี้ตำเส้นสีอัญชันก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนบอกเลยว่าน่ากินมากรสชาติก็อร่อยนัวเข้มข้นมากๆเลยนะคะน้องแพทแล้วก็เด็กๆชอบกันมากๆเลย
ตอน รส ส้มตำแซ่บแบบนี้กินคนเดียวไม่อร่อยนะคะ ต้องกินกันหลายคนจ้า
มาจ้ะทุกคนมีใครสนใจมาทานด้วยกันไหมคะ